สวัสดีครับ คราวนี้ขอพูดถึงภาษาอังกฤษที่ใช้ในธนาคารโดยเฉพาะเป็นหัวข้อที่เหมาะกับทุกๆคน เนื่องจากเราต้องไปธนาคารกันอยู่แล้วนะครับ เป็นประจำด้วย ถ้าไม่ได้เป็นพนักงานก็เป็นลูกค้า ธนาคารเรียกว่า BANK bank คนไทยมักจะออกเสียงว่า bank ซึ่งเป็นการออกเสียงแบบไทยๆนะครับ แต่ถ้าจะพูดภาษาอังกฤษก็ต้องเน้นเสียงท้ายคำนี้ด้วยครับ ผมหมายถึงตัว K หรือ K ที่อยู่ท้ายคำว่า bank ฟังผมนะครับ bank ได้ยินไหมครับ โอ้โห เสียงตัว K ที่ท้ายคำนี้ชัดเจนมากเลย bank คำว่า bank หมายถึงธนาคาร แต่ถ้าจะใช้คำนี้เป็นกริยา ก็จะมีความหมายว่าฝากเงินที่ธนาคาร ผมขอยกตัวอย่างนะครับ Please bank these checks for me. กรุณานำเช็คเหล่านี้เข้าธนาคารให้ผมด้วย Please bank these checks for me. หรือ Did you bank my salary? คุณได้ฝากเงินเดือนผมเข้าธนาคารหรือไม่ Did you bank my salary? หรือ Every week I bank 500 บาท ทุกสัปดาห์ผมฝากเงินจำนวน 500 บาทเข้าธนาคาร Every week I bank 500 บาท อย่าลืมนะครับ bank หมายถึงธนาคารหรือฝากเงินที่ธนาคาร